ฟังเสียงคุณนิกรหน่อยนะฮะ
ยามบอกว่า มันชนมาตรงโลตัสบางเขนนะแล้วก็มาชนที่ป้าย เหล็กเนี่ยไอ้ตลาดนัดเนี่ย แล้วก็มันก็มาชนรถที่จอดติดอยู่นี่ แต่เขาเมามาเหรอบอกยามบอกอ่ะ มันน่าจะเมาเยอะแหละมั้ง
มันน่าจะเมา
ผมไม่เห็นหรอกเพราะเห็นตลอดเนี่ยช้ามาเขามากวาดไอ้เศษ ไฟแตกอยู่อะ ไม่เห็นตลอยพ่นนี่อยู่เนี่ย แผงเหล็กตรงกลางทางเข้าตลาดละ ชนมาแล้ว
อ่ะล่าสุดนะฮะเดี๋ยวรอการดำเนินคดีเนี่ยนะฮะหลังจากที่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นพักสักครู่นึงครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
อยากได้สิ่งที่ดีกว่ามันต้อง plus
Carrier X Inverter Plus Plus 2 สีขาวดำสุดล้ำ
Plus ดีไซน์สุดหรู Plus Gentle Touch เทคโนโลยีเย็นสบายแบบลมไม่ระคายผิว
Plus ความประหยัดขั้นสุด
Plus ระบบฟอกฝุ่นและช่วยกำจัดไวรัส
Plus Smart Remote
Plus อีกนิด
ชีวิตดีขึ้นอีกเยอะ Carrier
X Inverter Plus
Carrier
หอมเย็น สดชื่น รางูยืนหนึ่งเรื่องความเย็น
เวลาเต้ยสนุกกับอะไรที่เต้ยรักก็มักจะลืมเวลาไปเลยแต่โชคดีที่เต้ยมีเนสวีต้าสูตรใหม่ไว้รองท้อง ที่มีใยอาหารสูงแต่100 แคล เนสวีต้าแก้วเนี้ยที่ใช่ของเต้ย
ปวดเมื่อยคอ
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยขา
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยไหล่
ยันฮีโคเพน
ปวดเมื่อยหลัง
ยันฮีโคเพนยันฮีโคเพนครีมสมุนไพรบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ทิวลี่ทวินฟินกับเวเฟอร์กรอบเคลือบช็อกโกแลตเข้มข้นแฮปปี้ทวินอร่อยฟินคูณ2ทิวลี่ทวิน
ถ้าวันนี้
ส่งแล้วนะ เพื่อ
โซดาร็อกเมาเทนเย็นเนี่ยสักหน่อยไหม
ผมเสียละคะทรีทเมนต์โอเคเฮอร์เบิลสิคะ ช่วยบำรุงผมเสียให้นุ่มลื่นสวยมีน้ำหนักรู้สึกได้ทันทีที่ใช้ก้าวชอบนะพี่แพน
โอเคจ้า
ทรีทเมนต์บำรุงผมโอเคเฮอร์เบิล
ในหนึ่งวันเราใช้ไปกี่ร่าง เช้าใช้ร่าง A ส่องโซเชียล สายๆใช้ร่าง B ส่งงานรัวๆ ตกเย็นใช้ร่าง C ไปออกเดทกับแฟน เสริมด้วยสกอต ABC Drink มีทั้งวิตามิน A B C ในขวดเดียว ใหม่สกอต ABC Drink
ร้อนนี้คุ้มจริงที่บิ๊กซีแจกแอร์ทุกวัน เมื่อมียอดซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าสูงสุดประจำวัน ถึง 5 พฤษภาคม พิเศษซื้อแอร์ฟรีตู้เย็น ซื้อตู้เย็นฟรีไมโครเวฟ และหลากหลายเครื่องใช้ไฟฟ้า ลดสูงสุด 30%ถูกจริงประหยัดจริงที่บิ๊กซีรีบเลยถึง 7 มีนาคมนี้
เนสกาแฟ Blend and Brew กักเก็บความหอมของเมล็ดกาแฟสองสายพันธุ์พร้อมปลดปล่อยความหอมเกินห้ามใจ
หอมจัง ขอซองดิ
ให้รู้ว่ารักเนสกาแฟ Blend and Brew เข้มนุ่มลงตัว
ไม่มีอะไรเลย จะอยู่ยังไง
เราไปห้างใกล้บ้านไหม
ไป
นี่มันเซเว่น
นี่แหละห้าง ลองสั่งดู
โต๊ะเก้าอี้ ทีวีโซฟาผ้าม่านบ้านเด็กชั้นเหล็กเก็บของ
ได้ค่ะ
ฮะ มันส่งถึงบ้านเลยเหรอแม่
ออนไลน์ ห้างใกล้บ้าน สั่งผ่านเซเว่นแอปหรือพนักงานก็ง่าย รับที่ร้านได้ 24 ชั่วโมง ของแท้ 100%
ไปไหน
จะไปเซเว่นสั่งลู่วิ่งอะจ้ะ
สั่งผ่านเซเว่นแอปก็ได้ เข้าบ้าน
ออนไลน์ห้างใกล้บ้าน
บิ๊กทีเพิ่มดีกรีรสชาติทุกมื้ออร่อย
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ฝาเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ให้เช้านี้เริ่มต้นด้วยความหอมจากเมล็ดกาแฟโรบัสต้า ผสานอาราบิก้าคั่วบดละเอียด อีกขั้นของความหอม นุ่ม รสชาติแท้ๆจากกาแฟคั่วบดละเอียดเนสกาแฟเรดครับ
ครั้งแรกผงซักฟอก Attack 3D Virus Killer ผ่านการทดสอบช่วยฆ่าเชื้อไวรัสถึง 99.9%พร้อมช่วยยับยั้งแบคทีเรียบนผ้า เพื่อสุขอนามัยเราไม่เคยหยุด Attack 3D Virus Killer
สำเร็จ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 
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จ เส้นเหนียวนุ่ม น้ำซุปเข้มข้น อร่อยลงตัวไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ปรุงสำเร็จ
ไวๆปรุงสำเร็จ
ใหม่เพอร่าวิตามินวอเตอร์น้ำผสมวิตามิน สดชื่น เติมประโยชน์ได้ทุกวันเพอร่าน้ำผสมวิตามิน
ดิวเบอรี่คุกกี้สอดไส้ครีมและแยม อร่อยลงตัว แจมความอร่อยไม่เหมือนใคร
Happy ค่ะมีโอครีมมี่ทรีตเวลาไหนก็ happy happy เวลาป่วย happy ตอนเบื่ออาหาร happy ตอนเป็นเด็กดี happy ได้ทุกเวลา มีโอครีมมี่ทรีต
ทำไมเทพไทยถึงเป็นยาสีฟันสมุนไพรที่ใช้ง่ายครับ
เพราะรสดีไม่เฝื่อนค่ะ
แถมมีรสให้เลือกเยอะ
ใช่ มีรสดั้งเดิม spearmint mixed fruit
และก็นี่รสเกลือด้วยนะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ทำอาหารให้ลูกทานโภชนาการที่ดีซีรีแลคจูเนียร์คุณประโยชน์ที่หลากหลายธัญพืชจากธรรมชาติธาตุเหล็กสูงและ
ซีรีแลคจูเนียร์ประโยชน์ทุกคำหม่ำเลย
เปลี่ยนบ้านของคุณให้กลายเป็นทุ่งซากุระและวอเตอร์ลิลลี่ เปิดรับช่วงเวลาดีๆ ด้วยกลิ่นหอมละมุน ใหม่เกลดกลิ่นซากุระและวอเตอร์ลิลลี่ SC Johnson
ติ๋ม น้อยอ่ะ
นู่นไง
อร่อยมีระดับกับกาแฟ Coffee 21 จาก Nature Gift
แม่ว่าดี นี่เลยแม็กกี้ซอสปรุงอาหารที่แม่เลือก จะข้าวผัดสายฟ้า หรือเมนูไหนๆก็ แค่มีแม็กกี้ฝีมือแม่ชมก็อร่อย จนใครๆก็ต้องชม
หอม เย็น สดชื่น รางูยืนหนึ่งเรื่องความเย็น
ทุกความท้าทายมีความหมายเสมอ ต้องผ่านมันไปให้ได้
Ford Everest ใหม่ ดอกเบี้ยพิเศษ 0.49%พร้อมรับประกันเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังนาน 10 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร ถึง 30 เมษายน 2564
สนับสนุนโดย Waxy Clean Solution ใช้ทำความสะอาดคราบสกปรก ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารพลูคาวสกัดพลัสของขาวละออ มีพลูคาวสกัด สารเบต้ากลูแคน และวิตามินซี เครื่องปรับอากาศมิตซูบิชิอิเล็กทริก เย็น ฉลาด ประหยัดมากกว่า ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย จากเครือโรงพยาบาลยันฮี เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
คุณผู้ชมครับกลับมาครับขอดูเรื่องนี้หน่อยนะฮะและอยากให้พี่น้องต่างจังหวัดและกรุงเทพดูข่าวนี้หน่อย คือตอนแรกถ้าดูเผินๆมันคือเรื่องการตบตีกัน แต่ลึกๆแล้วเรื่องนี้น่ากลัวมาก เอาจริงนะฮะเราเองเนี่ย ผมก็เพิ่งทราบว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันมีเงินกู้กันแบบนี้แล้วเหรอแล้วเงินกู้อันนี้มันน่ากลัวตรงไหนรู้ไหมฮะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมดูภาพเด็กคนหนึ่งก่อน เด็กคนนี้เนี่ยได้รับบาดเจ็บจากการที่ผู้ใหญ่ตีกัน ผมใช้คำนี้นะฮะ